พามาบุกโรงงานทุเรียนกวนเจาะไอร้องขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำอะไรคะ
ครับ เราจะรับซื้อทุเรียนจากชาวบ้านแล้วก็จะเอาไปปอก
อันนี้เป็นเนื้อที่ทำทุเรียนกวนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการแยกเนื้อทุเรียนออกจากเมล็ดนั่นเองนะคะ
เอาเฉพาะเนื้อ
และนี่ก็เป็นห้องกวนทุเรียนจ้าโอ้เครื่องกวนเยอะมาก สีนี้นะคะก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ เนื้อล้วนๆ สีนี้นะคะก็จะเป็นสีของทุเรียนพื้นบ้านนั่นเองค่ะ
นี่คือกวนเสร็จแล้วอ๋อก็เป็นทุเรียน
ครับเสร็จแล้ว บ้านแล้วก็
บ้านกับทุเรียนหมอนทอง
ทอง เขาจะมาคัดเศษตรงนี้ครับเขาจะมานวดแล้วก็คัดเศษ
อ๋อก็จะเห็นว่ามันมีเศษ
มีเศษเปลือกทุเรียน
ละเอียดเนียนนุ่มเรียบกริบ ไม่มีเศษอะไรหลงเหลือให้เราแบบกึกกึกกึกเนียนกริบดูสวยเลยจ้า นี่จ้าทุเรียนกวนเจาะไอร้องของดีภาคใต้